สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะ วันนี้เราจะมาวาดรูปใส่เฟรมที่เล็กที่สุดนะคะ เท่าที่เราเคยวาดมา ซึ่งเฟรมนี้นะคะ เราประดิษฐ์ขึ้นมาเอง มันมีขนาดแค่ ห้า เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ห้าคูณห้า และภาพที่เราจะวาดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพวาดสีอะคริลิกค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก็ภาพที่จะมาเขียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพแนวเดิมค่ะ landscape นะคะ เนื่องจากว่าดิฉันนะคะ เป็นมือสมัครเล่นนะคะ ก็เลยต้องมีการร่างภาพด้วยดินสอไว้ก่อนนะคะ เพื่อ mark จุด mark ตำแหน่งที่แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เมื่อคิดว่าทุกอย่างมันโอเคแล้ว เราก็ผสมสีมาระบายกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ท้องฟ้านะคะ ซึ่งท้องฟ้าวันนี้นะคะ จะมาในโทนท้องฟ้าอ่ะยามเย็นนะคะ จะเป็นแสงของพระอาทิตย์นะคะส่องมาเราก็เลย รองพื้นนะคะกันด้วยสีส้มนะคะ แล้วก็ค่อยเอาสีส้มไปผสมกับสีขาวนะคะ มาเพิ่ม background ด้านหลังตรงท้องฟ้าที่มันอยู่ไกลๆนะคะ เอาค่ะ มันก็จะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้วาดรูปเก่งมากนะคะ การวาดในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการพัฒนาตัวเอง เอาละค่ะ เสร็จแล้วดิฉันก็มาทำภูเขาต่อนะคะ ก็ ลงสีพื้นอ่ะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ ภูเขาวันนี้นะคะ ก็จะมาในอ่าภูเขาลักษณะที่มี หิมะตกเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากว่าอากาศเมืองไทยในช่วงนี้เนี่ยมันร้อนมากก็เลยพยายามวาดอะไรที่มันดูเย็นๆนะคะ อ่านี่นะคะก็คือเอาสีขาวนะคะ พยายามมามาแต้มจุดต่างๆนะคะ พยายามจินตนาการว่ามันเป็นหิมะค่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนนะคะ เก็บเงาเพิ่มเติมนะคะด้วยการเอาสีเอ่อสีฟ้าสีน้ำเงินเข้มนะคะ มาใส่เงาเพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูว่าเป็นแสงเงานะคะ อ่ะมันก็เริ่มเป็นภูเขาขึ้นมาแล้วแหละ ถึงแม้มันจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่านี่ก็คือพยายามเต็มที่แล้วนะคะ ก็หวังว่าอนาคตก็จะเก่งขึ้นนะคะ ก็จะฝึกวาดไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาสีเขียวนะคะ มาทาพื้นหลังนะคะ เพื่อจะเป็นอ่าเป็นหญ้าด้านหลังนะคะ แล้วก็เอาสีเขียวนะคะ ทาเป็นหญ้านะคะที่อยู่ทางเดินตรงกลางด้วยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้อ่าเป็น พื้นหญ้าแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ไปผสมสีมาค่ะ เพื่อที่จะมาทำบริเวณอื่นนะคะ เราก็ ไปผสมสีเขียวมาเพื่อทำเป็นต้นไม้นะคะ ที่อยู่ระยะไกลๆนะคะ ใกล้กับภูเขานะคะ ก็เริ่มลงสีนะคะ ให้เห็นว่าอ่ะตรงนี้คือพุ่มไม้ที่อยู่ข้างหลังไกลๆนะคะ เสร็จแล้วก็ผสมสีน้ำตาลนะคะ ก็สีน้ำตาลธรรมดาเนี่ยค่ะ บีบมาจากหลอดเลยนะคะ ก็ทาบ้านทั้งหลังเลยค่ะ เมื่อทาบ้าน ทั้งหลังเสร็จแล้วก็ค่อยไล่น้ำหนักแสงเงานะคะ ค่ะหลังจากที่ทำพุ่มไม้ด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำด้านหน้ากันต่อนะคะ นั่นก็คือส่วนที่เป็นทางเดินนะคะ เป็นถนนเนี่ยเราก็จะเอาสีน้ำตาลนะคะ ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใช้สีน้ำตาลเข้มสีดำนะคะ เก็บแสงเงานะคะของพื้นถนนนะคะ ก็ภาพมันค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ เสร็จแล้วดิฉันก็เก็บอ่าเป็นพวกดอกไม้นะคะ ที่อยู่ข้างๆถนนนะคะ นี่ค่ะแล้วก็เริ่มวาดต้นไม้นะคะ ที่อยู่ระยะหน้าสุดนะคะ ใกล้ที่สุดนะคะ ก็ใส่สีอ่าสีส้มนะคะ ส้มแดงสีน้ำตาลสีดำเข้าไปนะคะ เพื่อเก็บเป็นต้นไม้ที่อยู่ระยะหน้าสุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพวาดที่เกือบสวยออกมานะคะ เป็น landscape นะคะ กระท่อมนะคะในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ค่ะ แล้วนี่ก็คือผลงานภาพจิ๋วของดิฉันนะคะอ่ะเอาไปวางบนโต๊ะทำงานก็ดูน่ารักดีค่ะ วางคู่กับกล่องแม็กก็สวยนะคะ หรือจะวางไว้กับยางลบก็ดูดีค่ะ เห็นไหมคะ วางตรงไหนก็น่ารักค่ะ วางบนรถก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ